สวัสดีครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผม เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อน จากการไปกางเต็นท์ที่บ้านหลังเก่า โดยที่ผมไม่คิดเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น มันจะเป็นความหลอนที่ผมต้องจดจำ แล้วก็ได้รับรู้ความลับบางอย่าง ที่อยู่ในบ้านเก่าหลังนั้น ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก หกถึงเจ็ด ปีก่อน ครอบครัวของผมก็มีกันอยู่สี่คน มีผม มีพี่ชาย แล้วก็มีพ่อกับแม่ ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมนั่งดูทีวีอยู่กับพี่ชาย ซึ่งก็เป็นรายการท่องเที่ยว ที่ออกอากาศทางช่องสาม และจนกระทั่งหลังจากที่ดูจบ ผมกับพี่ชายก็เลยคุยกันว่า อยากจะไปเที่ยวกันสี่คนบ้าง เพราะว่านานมากแล้ว ที่ครอบครัวของเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ตอนนั้นหลังจากที่ผมกับพี่ชายนั่งคุยกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันดี ซึ่งหลังจากที่ผมนั่งเล่น เฟซบุ๊ก ผมก็เห็นพี่คนหนึ่งไปกางเต็นท์ ก็เลยบอกกับพี่ชายว่า จะลองไปกางเต็นท์กันดีไหม เพราะว่าพวกเรายังไม่เคยไป อยากจะลองไปกางเต็นท์ ตั้งแคมป์ แล้วก็ลองทำทรงแบบ slow life กัน ตอนนั้นทุกคนในบ้านก็ขำ แต่พี่ชายของผมก็โอเค เพราะเขาก็ไม่เคยไป ก็เลยนั่งหาสถานที่กันอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็เลยหันไปถามพ่อกับแม่ว่า พวกท่านว่างกันวันไหน จะได้หาวันออกไปนอนกลางเต็นท์กันสักคืน แต่หลังจากที่ผมถามออกไป พ่อที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ท่านก็วางโทรศัพท์ลง แล้วก็ร้องโอดโอย ทำท่าเหมือนติดตลก แล้วก็พูดกับผมกับพี่ชายว่า พ่อแก่แล้ว ขี้เกียจไป ไปก็ต้องนอนปวดหลัง พ่อขอนอนเตียงนุ่มๆอยู่บ้านดีกว่า ไปข้างนอก ไวไฟ ก็ไม่มี แล้วพ่อจะเล่นไลน์ได้ยังไง ผมก็หัวเราะ ซึ่งก็รู้แล้วครับ ว่าพวกผู้ใหญ่คงไม่ไปหรอก แล้วก็หันกลับมาคุยกับพี่ชายต่อ ซึ่งก็ด้วยความที่พี่ชายของผม มีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์ ก็เลยไม่ค่อยว่าง ก็เลยกะว่าจะล้มเลิกกัน แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ถอดใจไปแล้ว พี่ชายก็กลับพูดขึ้นมาว่า ถ้าแบบนั้น ไปนอนที่บ้านหลังเก่ากันไหม บ้านเก่าที่พ่อยังไม่ได้ขาย ไปลองนอนเล่นกันสักคืน ยังไม่ต้องเอาลำบากมาก จะได้มีห้องน้ำเข้า ไปนอนเล่นแบบชิมลาง เผื่อไม่ไหวจะได้กลับกัน ตอนนั้นผมก็คิดครับ ว่าบ้านหลังเก่าคือบ้านหลังไหน ก่อนที่พี่ชายจะถามขึ้นมาว่า ผมจำได้หรือไม่ บ้านที่พวกเราย้ายออกมาตอนเด็กๆบ้านหลังเก่าที่เป็นบ้านเกิดของพวกเรา ซึ่งหลังจากที่ผมพยายามคิด ผมก็พอจำได้นะครับ มันมีบางอย่างขึ้นมาในหัว แต่ก็จำได้แบบลางๆเพราะผมย้ายออกมาตั้งแต่เด็ก เอาดิพี่ ดีเลย จัดไปพี่หนึ่ง บ้านน่าจะรกเลยใช่ไหม จะได้ฟิลป่า เหมือนกับไปเที่ยวป่ากัน หลังจากนั้น หลังจากที่ผมตกลง ผมก็เห็นพี่หันไปมองหน้าพ่อกับแม่ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมก็รู้สึกได้อยู่อย่างหนึ่ง ว่าท่านมีสีหน้าที่แปลก ละสายตาจากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มองมาที่พวกเรา ก่อนที่ท่านจะบอกให้ระวัง แล้วก็อย่าสนุกมากจนเกินไป จนเวลาผ่านไป ก่อนที่จะถึงวันที่นัดกัน พี่ก็หายืมเต็นท์เพื่อนมา แล้วก็เอาอุปกรณ์ไปแค่ข้าวของที่มี อาจจะมีซื้อโน่นซื้อนี่ไปบ้าง แต่ก็เอาแค่พอสนุก ไม่ได้เอาไปจนครบเครื่องอะไร จนถึงวันที่ไป พวกเราก็เอาข้าวของใส่รถ แล้วก็ขับไปกันสองคน โดยที่บ้านหลังเก่าของพวกเรานั้น ก็อยู่ห่างออกไปแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโล ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกล แล้วก็ไม่ได้กันดารมาก อยู่ห่างจากห้างสรรพสินค้าแค่ไม่กี่นาที เมื่อพวกเราไปถึง ความทรงจำของผมก็เริ่มกลับมา โดยที่ผมก็เห็นว่า บ้านหลังเก่าหลังนั้น มันเป็นบ้านสองชั้น คล้ายกับบ้านจัดสรรทั่วๆไป ที่มีบริเวณหน้าบ้าน มีบริเวณด้านข้างนิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้กว้างมากอะไร และถึงแม้จะคล้ายกับบ้านจัดสรร แต่ก็ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน ฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นที่ว่าง แล้วบ้านหลังอื่นๆ ก็ค่อนข้างอยู่ห่างกันพอสมควร ซึ่งมันก็น่ากางเต็นท์มาก พวกเราก็เลยจับจองที่ แหวกหญ้าตรงสนามหน้าบ้าน ก่อนที่จะปักเสา เพื่อที่จะกางเต็นท์กัน วันนั้นหลังจากที่เข้าไปในรั้วบ้าน และกำลังที่จะกางเต็นท์ ผมก็เห็นพี่ชายของผม เอากุญแจบ้านที่พ่อให้มา เดินไปไขที่ประตูกระจกหน้าบ้าน แต่ทว่าหลังจากที่ไข ประตูก็ไขไม่ออก ลักษณะเหมือนประตูมันเก่า แล้วก็ไม่ได้หยอดน้ำมัน เวรแล้ว สงสัยประตูมันเก่า คงต้องยิงกระต่ายข้างรั้ว ได้เข้าถึงธรรมชาติอีกนิดนึง ตอนนั้นผมก็หัวเราะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ซึ่งเมื่อมองเข้าไปจากหน้าต่าง ที่ไม่มีผ้าม่าน ผมก็เลยพูดกับพี่ว่า แบบนั้นก็ดีแล้ว จะได้สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ได้ฟีลแบบบ้านร้าง คล้ายๆกับในเกมบางเกม เหมือนกับเป็นวัยรุ่นอเมริกัน วันนั้นพวกเราก็ช่างมัน แล้วก็จัดสถานที่ ทำนู่นทำนี่จนเรียบร้อย ก่อนจะช่วยกันกางเต็นท์จนเสร็จ เอากาแฟออกมาต้มกินกัน ก่อนที่จะนั่งพักผ่อน นั่งเปิดเพลงฟัง แล้วก็พูดคุยกันไป จนถึงในเย็นวันนั้น ในขณะที่ผมนั่งอยู่กับพี่ ท้องฟ้ากำลังจะเริ่มมืด ซึ่งพวกเราไม่ได้ก่อกองไฟ พี่ก็เลยเอาพวกตะเกียง เอาไฟฉายที่มีแบต มาแขวนกับเสาไม้ แล้วก็ปักเอาไว้ข้างเต็นท์ แต่ในตอนนั้นเองแหละครับ ในขณะที่พี่กำลังตอกเสา แสงไฟก็สะท้อนกับกระจก แล้วสายตาของผมก็ดันเหลือบไปเห็นว่า มันเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน แล้วก็เอาตาแนบกับประตูกระจก ก่อนที่จะพยายามจ้องมองออกมา แล้วก็ส่งยิ้มให้กับพวกเราทั้งสองคน ผมผงะเลยครับ จนพี่หันมาถามว่าเป็นอะไร แต่ผมก็พยายามคิดว่าตาฝาด ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไร ในคืนนั้น ผมก็นอนอ่านหนังสืออยู่ในเต็นท์ พี่ก็เอาโน้ตบุ๊กออกมานั่งทำงาน จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง มันก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงที่ดังก๊อกๆ เหมือนกับว่ามีคนเคาะกระจก ผมก็เลยโผล่หน้าออกจากเต็นท์มา แล้วผมก็พบว่า สิ่งที่ผมเห็น ผมเห็นเหมือนกับว่าพี่เดินอยู่ในบ้าน แล้วก็เดินมาเคาะกระจก พร้อมกับกวักมือเรียก เพื่อให้ผมตามเข้าไป ตอนนั้นผมก็งง ว่าจากที่ตอนแรก ประตูไม่สามารถเปิดได้ แต่ทำไมพี่ถึงเข้าไปอยู่ข้างใน ผมก็เลยเดินไปที่ประตูกระจก แล้วก็เดินตามเข้าไป หลังจากที่เดินเข้าไปในบ้าน ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำด้วย แต่ในตอนที่เดินเข้าไปในบ้านนี่แหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่หายไปไหน และในขณะที่ผมยังเดินเข้าไปไม่ถึง สองถึงสามก้าว มันก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ซึ่งเป็นเสียงเรียกที่มาจากทางด้านหลังของผม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สอง ไอ้สอง เอ็งทำอะไร เอ็งเข้าไปได้ยังไง และคุณผู้ฟังครับ เสียงที่ผมได้ยินในตอนนั้น ที่มาจากทางด้านหลัง มันก็กลับเป็นเสียงพี่ชายของผมเอง ที่กำลังตกใจ แล้วก็ตะโกนเรียกผมออกมา เพราะว่าเขาเห็นว่าผม กำลังเดินเข้าไปในบ้านแบบงงๆ ผมรู้สึกงงจริงๆครับ เมื่อได้เห็นว่า พี่ชายเอาไฟไปชาร์จแบตที่รถ แล้วก็เพิ่งเดินกลับมาจากทางด้านหลัง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไง แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองตาฝาด ก็เลยบอกกับพี่ชายไปว่าปวดท้อง อยากจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็อยากเข้าไปดูในตัวบ้านสักหน่อย ตอนนั้นพวกเราก็เลยเดินเข้าไปกัน ซึ่งจากที่ผมเห็น บ้านก็ยังสภาพดีมาก แล้วก็ค่อนข้างสะอาด มีแต่พวกฝุ่นพวกหยากไย่ตามเวลา ส่วนพวกข้าวของต่างๆ ก็ถูกขนไปบ้านใหม่หมดแล้ว และจากที่เห็นตัวบ้าน แม้ว่าผมจะจำอะไรไม่ได้มาก แต่ก็เห็นว่าพี่ดีใจ ที่ได้กลับมาบ้านที่เคยอยู่ตอนเด็ก ก่อนที่พี่จะบอกกับผมว่า งั้นเดี๋ยวเราช่วยกันยกเต็นท์ เข้ามานอนข้างในบ้านกันดีไหม จะได้ไม่ต้องจุดยากันยุง แล้วก็จะได้ไม่ต้องแสบจมูก ผมก็เลยช่วยครับ ช่วยกันยกเต็นท์ แล้วก็ขนของกันเข้ามา จนเวลาผ่านไปค่อนข้างดึก ถึงช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม พี่ก็เดินออกไปดับไฟข้างนอก แล้วก็ยกตะเกียงตั้งโต๊ะเข้ามา ก่อนจะเปิดเอาไว้ข้างในแค่ดวงเดียว คืนนั้นพวกเราก็นอนหลับไป จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า รู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงคน เป็นเสียงคนที่เดินไปเดินมา โดยที่อยู่ในบ้าน โดยที่เสียงฝีเท้านั้น เป็นเสียงเหมือนกับฝีเท้าที่เปียกน้ำ แล้วก็มาเดินบนพื้นกระเบื้อง ได้เดินไปมารอบๆเต็นท์ ซึ่งผมก็พยายามกลั้นใจ แล้วก็เงี่ยหูฟัง ซึ่งก็มั่นใจเลยครับ ว่าผมไม่ได้หูฝาด แล้วมันก็มีคนเดินอยู่ข้างนอกจริงๆ ตอนนั้นผมคิดแล้วครับ ว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าบ้านหลังนี้ไม่ปกติ น่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่แน่นอน ผมก็เลยหันหน้าไปหาพี่ชาย แต่ก็เห็นว่าพี่ยังหลับอยู่ จนเวลาผ่านไปไม่นาน เสียงฝีเท้าที่ผมได้ยินนั้น มันก็ค่อยๆเดินห่างออกไป กับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ก็เลยพยายามปิดซิปให้แน่น แล้วก็ข่มตานอนให้หลับไป จนเวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากที่หลับไปสักพักหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่าหลับสนิท แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผมมองไปข้างๆ ก็กลับพบว่า พี่ชายของผมได้หายไป และเมื่อมองไปที่ปลายเท้า ผมก็ขนลุกเลยครับ เมื่อได้เห็นว่าซิปของเต็นท์ได้ถูกเปิดอยู่ หลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมก็รู้สึกตกใจมาก แต่ก็พยายามตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆเดินออกมา ก่อนที่จะพบว่า เมื่อมองไปรอบๆบ้าน จากแสงไฟสลัวๆของตะเกียง ผมก็กลับไม่เห็นใครเลย ผมไม่รู้เลยครับ ว่าพี่ของผมหายไปไหน และในตอนนั้นเอง ในขณะที่กำลังมองหาพี่ มันก็ปรากฏว่า อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับฝีเท้า กำลังเดินลงมาจากบันไดชั้นสอง แล้วพอจะพ้นช่วงชานพัก ที่จะหักเลี้ยวลงมา ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า เขาได้หยุดเดิน แล้วผมก็เห็นว่า เขาค่อยๆโผล่หน้าออกมา และใบหน้าใบนั้น มันก็เป็นพี่ชายของผมเอง เฮ้ย พี่หนึ่ง ทำอะไรเนี่ย พี่ขึ้นไปทำอะไร ผมรีบตะโกนออกไป เพื่อจะบอกให้พี่ลงมา แต่ทว่าพี่ก็กลับยิ้ม แล้วก็ไม่พูดอะไรสักคำ ก่อนที่จะกวักมือเรียก แล้วก็เดินกลับขึ้นไปด้านบน สิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้น ก็สองจิตสองใจแล้วครับ ว่าจะกลับมานอน หรือจะตามพี่ขึ้นไปด้านบน แต่ก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากพี่ของผมเดินขึ้นไป มันก็น่าจะมีอะไรสักอย่าง ที่พี่อยากให้ผมตามขึ้นไปดู ผมก็เอาเลยครับ ก่อนจะหยิบตะเกียงที่วางอยู่ข้างเต็นท์ขึ้นมา แล้วก็เดินตามขึ้นไปด้านบน และในขณะที่เดินขึ้นไปนี่นะครับ ผมก็เห็นหลังของพี่แวบๆกำลังเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ผมก็เลยจะเดินตามเข้าไป แต่ก็ปรากฏว่า เมื่อเดินตามขึ้นไปถึง ประตูห้องมันก็กลับล็อก โดยที่ผมไม่รู้เลยครับว่า พี่ปิดประตูห้อง แล้วก็ล็อกห้องตอนไหน เพราะผมไม่ได้ยินเสียงเลย ผมรู้สึกงงมาก แล้วหลังจากที่จับลูกบิด ผมก็รู้สึกได้เลยครับ ว่ามันมีแต่ฝุ่นหนาไปหมด เหมือนกับไม่เคยเปิด แล้วก็ไม่มีใครจับมานาน ซึ่งผมก็งงมาก ว่าพี่กำลังเล่นอะไร ผมก็เลยพยายามเคาะ แล้วก็ตะโกนบอกให้พี่ออกมา แต่สิ่งที่ผมได้ยินครับ ผมกลับได้ยินเสียงร้องไห้ ที่ดังออกมาจากด้านใน ซึ่งผมยอมรับเลยครับ ว่าผมรู้สึกประสาทเสียมาก จนต้องตะโกนด่าออกมา ไอ้หนึ่ง ไอ้พี่หนึ่ง มึงเล่นอะไรวะ ไม่เล่นนะเว้ย ออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็โดนผีหลอกตายห่าหรอก แต่หลังจากที่ผมตะโกนออกไป สิ่งที่ผมได้ยินต่อจากนั้น มันก็กลับกลายเป็นว่า มันมีเสียงดังมาจากทางด้านหลัง เหมือนกับมีอะไรสักอย่าง ตกลงในถังน้ำ และเมื่อหันหลังกลับไป ผมก็เห็นว่า ผมเห็นน้ำกระเด็นออกมาจากถัง ที่เป็นถังน้ำพลาสติกสีน้ำเงิน ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับ ว่ามันคืออะไร แต่สิ่งเดียวที่รู้ก็คือว่า พี่ของผมก็ยังอยู่ข้างใน ความคิดในตอนนั้น ผมคิดแล้วครับ ว่าพี่ไม่น่าจะเข้าไปเอง แต่น่าจะโดนผีหลอก หรือว่าโดนอะไรสักอย่าง แต่ไม่ว่าจะเคาะยังไง พี่ของผมก็ไม่เปิด และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น มันก็กลายเป็นว่า ถังน้ำที่อยู่ในห้องน้ำที่อยู่ทางด้านหลังของผม มันก็กลับมีเสียงเหมือนกับคน เอาปากจุ่ม แล้วก็เป่าให้เป็นฟอง เหมือนกับเด็กเล่นน้ำ หรือว่าทำอะไรสักอย่าง เพื่อจะทำให้ผมกลัว ผมไม่รู้ละครับ ว่าจะต้องทำยังไง ซึ่งผมก็กลัวจริงๆ ก็เลยใช้กำลัง เอาไหล่ของตัวเองกระแทกกับประตู เหมือนกับที่เคยเห็นในหนัง แต่มันไม่ง่ายเลยครับ ประตูมันแข็งมาก จนผมต้องกระแทกมากกว่าสิบครั้ง จนกว่าที่วงกบมันจะกระเทาะ แล้วก็กำลังจะหัก ประตูก็เลยแง้มออกมา และหลังจากที่ประตูแง้ม เมื่อผมมองเข้าไป คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าสิ่งที่ผมเห็น มันน่าขนลุกแบบสุดๆ เมื่อผมได้เห็นว่า สิ่งที่อยู่ข้างในนั้น มันเป็นเหมือนกับของใช้เด็ก เป็นพวกเปล พวกของเล่น กระติกน้ำร้อน หรือแม้กระทั่งกระป๋องนม ก็ยังวางอยู่ในห้องนั้น ผมงงไปหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง รู้แต่ว่าต้องเอาพี่ชายออกมา ก็เลยผลักประตูเข้าไป ก่อนที่ผมจะเห็นว่า ผมเห็นคนที่อยู่ในห้องนั้น ลักษณะท่าทางเหมือนกับพี่ชายของผม แต่งตัวคล้ายกัน หน้าตาก็เหมือนกัน แต่ทว่าผิวหนัง กับใบหน้าของผู้ชายคนนั้น มันทั้งบวมอืดและเขียวช้ำ มีแต่น้ำเลือดน้ำหนอง กำลังนั่งอยู่ที่มุมห้อง แล้วก็มองมาที่ผม ตอนนั้นผมช็อกเลยครับ จนล้มลงหัวกระแทกกับประตู หัวแตกมีเลือดออก แล้วผมก็ได้ยินเสียงว่า มีคนกำลังวิ่งขึ้นบันไดมาจากทางด้านหลัง และเมื่อหันกลับมา ผมก็เห็นว่า คนที่ขึ้นบันไดตามขึ้นมานั้น ก็เป็นพี่หนึ่ง พี่ชายของผมเอง พี่ได้ดึงผมออกมาจากห้อง แล้วสิ่งที่ผมได้ยิน ก็คือพี่ชะโงกหน้าเข้าไป แล้วก็พูดออกมาว่า ไอ้อี้เหรอ ไอ้อี้ใช่หรือไม่ ทำไมมึงถึงยังไม่ไปเกิดอีก ก่อนที่พี่จะปิดประตูกระแทกเสียงดัง แล้วก็รีบลากผมลงมา ตอนนั้นหลังจากที่ลงมาถึงข้างล่าง พี่ก็บอกว่า ของยังไม่ต้องเก็บ ให้รีบขึ้นรถไปก่อน ก่อนที่พี่จะตามขึ้นมา แล้วก็รีบขับรถออกมาในทันที สิ่งที่เห็นในตอนนั้น คือพี่ของผม หัวเปียก ตัวด้านบนเปียกไปหมด ผมก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พี่ก็บอกว่า เดี๋ยวรอให้ไปถึงที่สว่างก่อน แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง จนเมื่อขับมาถึงปั๊ม พี่ก็หันมาถามกับผมว่า ผมจำพี่อี้ได้หรือไม่ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกว่าไม่รู้จัก พี่ก็เลยบอกกับผมว่า พี่อี้ก็คือคู่แฝดของพี่ ที่จมน้ำไปตั้งแต่เด็ก จากการเอาหัวทิ่มลงไปในถังน้ำ ในห้องน้ำที่อยู่ชั้นบน ใช่แล้วครับ สิ่งที่ผมเห็นมาตลอดทั้งคืน ก็ไม่ใช่พี่หนึ่ง แต่กลับเป็นพี่อี้ พี่ชายของผมอีกหนึ่งคน ที่เป็นคู่แฝดกัน ถึงตอนนั้น ผมไม่รู้เลยครับ ว่าผมควรรู้สึกอะไร ทั้งความทรงจำบางอย่างที่เริ่มเข้ามา ว่าตอนเด็กๆผมเคยมีพี่ชายอยู่อีกคน ที่เป็นคู่แฝดกัน รวมทั้งความรู้สึกเศร้า ทั้งความรู้สึกหลอน กับสิ่งที่ได้เห็น และสิ่งที่ได้ยิน รวมทั้งเสียงในห้องน้ำ ที่เหมือนกับว่ามีอะไรตกน้ำ ทั้งน้ำที่กระเด็นออกมา หรือแม้กระทั่งเสียงฟองอากาศ มันก็น่าจะเป็นความทุกข์ทรมาน จากการหายใจไม่ออก ที่เขาทำให้ผมเห็น จนหลังจากที่นำเรื่องมาประติดประต่อกัน พี่ก็บอกว่าที่หัวของเขาเปียก ก็เป็นเพราะว่าเขานอนละเมอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่อี้แกล้งหรือเปล่า แต่พี่เดินไปที่ถังน้ำ ที่อยู่ข้างนอกบ้าน ก่อนจะก้มหัวเอาหน้าจุ่มลงไป จนสักพักเมื่อได้สติ เขาก็ได้ยินเสียงผมล้มกระแทกอยู่ด้านบน ก็เลยรีบวิ่งตามขึ้นไป หลังจากที่ไปห้องฉุกเฉิน ผมก็เย็บแผลที่หัวประมาณห้าเข็ม จากการที่ล้มกระแทกกับประตู จนเมื่อกลับมาถึงบ้าน ซึ่งพ่อกับแม่ก็ตกใจมาก ก่อนที่แม่จะร้องไห้อย่างหนัก แล้วแม่ก็บอกกับผมว่า ทุกอย่างเป็นความผิดของแม่ เพราะในตอนที่เกิดเหตุตอนนั้น แม่ปล่อยพี่อี้เอาไว้ในห้องคนเดียว ก่อนที่จะลงมาซักผ้า และตอนที่แม่กลับขึ้นไป แม่ก็เห็นพี่อี้จมอยู่ในถังน้ำ แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่า จนถึงในปัจจุบัน วิญญาณของพี่อี้ จะยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น ตัดมาที่เรื่องของพ่อ พ่อได้บอกว่า จริงๆแล้ว พ่อให้กุญแจรั้วไปแค่อันเดียว แล้วเราเข้าไปในตัวบ้านได้ยังไง ส่วนกุญแจอื่นๆที่อยู่ในพวงนั้น มันเป็นกุญแจที่ทำงานของพ่อ ไม่ใช่ของบ้านหลังนี้ จนจบเรื่องนั้น ผมก็ได้รู้ว่า จริงๆแล้วผมมีพี่อีกหนึ่งคน แต่ทว่าเสียชีวิตไปก่อน ส่วนที่พี่อีกคนนั้นชื่ออี้ เพราะว่าอี้แปลว่าหนึ่งในภาษาจีน ส่วนพี่อีกคนก็ชื่อหนึ่ง ซึ่งทั้งสองคนก็มีความหมายว่าหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมอยากรู้ว่า จริงๆแล้ว ผีที่ตายตอนเด็กสามารถเติบโตขึ้นมาได้ด้วยใช่หรือไม่ หรืออาจจะเติบโตได้เฉพาะวิญญาณที่เป็นแฝด เหมือนกับพี่อี้ ที่เติบโตตามพี่หนึ่งขึ้นมา